สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับ มีนักข่าวบางคนที่เป็นเพื่อนสนิทผมถามว่า นะครับลุงตู่เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ จะหมดวาระแปดปีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือไม่ นะครับก็อยากจะให้ผมช่วยตีความว่านายกลุงตู่เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งได้เกินแปดปีหรือไม่ ผมอยากจะตอบคำถามสั้นๆนะครับ สำหรับการตีความอะไรที่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์นั้นน่ะ ตีความไปก็เสียเวลาเปล่า นะครับนะผมเชื่อว่าท่านก็จะหลุดรอดไปได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้น ท่านอยากจะอยู่ในตำแหน่งแปดปีเก้าปีสิบปีหรืออยู่ไปจนตายก็ ก็เอาเอาที่สบายใจเลยเพราะว่าเราไม่ต้องไปตีความแล้วเรา เราไปคาดหวังอะไรไม่ได้แหละผมไม่อยากตีความนะก็ฝากกันไว้สั้นๆก็อยากให้ท่านนึกถึงวันที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนะท่านก็บอกว่านะ จะคืนความสุข นะครับนะให้กับประชาชนในไม่ช้า ขอเวลาอีกไม่นานเมื่อแผ่นดินเพื่อแผ่นดินจะงดงามนะครับเนี่ยนะ นะแผ่นดินจะดีในไม่ช้าความสุขจะคืนกลับมาประเทศไทย เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานเพื่อแผ่นดินจะงดงาม นะครับ จำเพลงนี้ได้ไหมครับลุงตู่ นะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดไม่ต้องไปตีความนะครับ อยากจะอยู่ตนตายก็อยู่ไปเถอะจุกรูจุกรูใครเห็นเห็นด้วยกับผมก็ช่วยแชร์ด้วยส, สวัสดีครับ